สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านเนี่ยผม gongza ครับวันนี้ในเกม Arena Breakout Infinite ครับหลังจากเกมเปิดทดสอบ ซี พี ที มาผมก็มีโอกาสได้เล่นนะครับซึ่งบอกเลยว่าเจอคนจีนเยอะมากเจอแทบทุกเกมครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็เรียกได้ว่าเจอจีนปั่นๆเยอะเหมือนกันนะฮะจะปั่นขนาดไหนเกรียนขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับจัดหนักจัดเต็มถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ มาฮะ ผมเสียวเขายิงผมจังเลยเขาบอกว่ายิงกันเองได้เนี่ย ping หนึ่งร้อยสี่สิบว่ะ คราวนี้แหละเริ่มเริ่มเจอ ping เยอะละ แต่เกมแรกที่ผมเล่นนี่ ping น้อยมากนะเล่นสบายอยู่ มาฮะเปิดมาปุ๊บยิงกันเองตายฮะ โอเค เราเกิดตรงนี้นะฮะ ฟังกันดีๆ
OK，
โอ้โห ตกใจ <laughs> บ้าเอ้ย
那 OK。
拿下别墅，
อ่างั้นละมาวันนี้แบบประเทศจีนแล้วครับวันนี้เราอยู่กันที่ประเทศจีนนะฮะ
后面刷人了是吧？
อืม
王八蛋哭哭揍我操！
เออไงผมเจอจีนด้วยโหแล้วเขาพูดจีนกันไม่หยุดด้วย
我天，刚刚掉线了一整局，
ผมขอปิดเสียง <laughs> ผมหาเดี๋ยวผมหาขอปิดเสียงพวกนี้ก่อนได้ไหม
难受死我了。
我们刚才是说打着打着你人不见了，
โอ้ดังจังเลย
十万块钱呢，我操！
โอ้โหแล้วพูดจีนกันไม่หยุดเลยครับพี่ชาย
我们几级才能打封锁区？我天，这里原来能免费领配售站钥匙啊！
โอ้ยวันนี้ใครมาพูดจีนกันด้วยกันนะทุกคนวันนี้ฝึกจีนกันนะ
有人，里面有人。
เพื่อนเราโอ๊ยเพื่อนเราตายนี่หว่า เพื่อนเราแตกเพื่อนเราแตก หิวไง หิวไงสมควร อย่าหิวมาก มันมีคนเด้อ สู้กันอยู่สู้กันอยู่
操！我死了！
อ๋อเพื่อนตายเบกหนึ่ง <laughs> สุดกูตายหมดเพื่อนกูเพื่อนเราไปถึงไอ้นั่นแล้วอะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน สองพันไม่รู้รู้ว่าแพงฮะโอเคเก็บก่อน โอ๊ย อุ๊ยเกือบตาย บ้าเอ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วว่าจะออกชิวๆ มันนั่งดักเราอะดิ ใช้ยาต่อ มันนั่งดักเราอะดิ ยัดกระสุนเข้าไปก่อน มีคนมา โอ้ ไม่ตายได้ไงวะ บ้าเอ้ย อ่า ดีไม่ตายเมื่อกี้ ขาดำหมดเลย มีเงินด้วย โอ้ยฆ่าคนมาเยอะเหมือนกันนะเราอะ เดี๋ยวเราเราควร cancel ก่อน เราควรจะใช้นี้ก่อน เพราะว่ายานี้น่าจะต้องเราต้องรักษาทุกตัวทุกทุกอย่างก่อนครับ ไม่งั้นวิ่งไม่ได้ ข้างหน้าไม่รู้ออกได้หรือเปล่านะ ออกได้ โอเค ได้สไนคุ้มครับ very good ยับ ตัวแฝงใช่ฮะ ได้เงินทั้งหมดห้าหมื่นครับ คิวคนไปหนึ่ง ยิงบอทไปสามครับ ถือว่าเดือดอยู่เนี่ย เก็บไปหนึ่งคนนะเนี่ย ดีหันไปยิงเขาทันน่ะงั้นผมตายนะคราวนี้เรามีเพื่อนละ อ๋อ มันเป็นจุดเกิดจริงๆด้วยตรงนี้ คือเมื่อกี้ซวยอ่ะ เอ้ย ข้างหน้า enemy front of me enemy enemy front of me two eight five careful แต่ตัวข้างหน้าเพื่อน เอ้ยผมเลือกกระสุนมานี่หว่า บ้าเลย ตายปะตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง English ยู เอส ไม่ใช่ English กูคนไทยแต่กูต้องพูดภาษาอังกฤษกับมึงสิมึงจะมึงจะให้กูพูดภาษาอะไร บ้าบอ No no I'm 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 from Thailand. Can you English please? I can't understand นะ We will go to hotel, right? ผมมึงเก็บมารูดศพกันอย่างนี้เลยเหรอ Can can you can you speak English? โอ้โหมึงพูด English มึงพิมพ์มาเป็นภาษาอะไรเนี่ย ขวาบนมีคนนะ I'm Chinese. Yep yep โอเคมึงกว่าจะพิมพ์เนี่ยกูก็ตายพอดี <laughs> บ้าเอ้ย You from I'm from Thailand Thailand Do you know Thailand? อ่าโอเค เพื่อนไม่รู้จักประเทศไทยว่ะ เขาไม่รู้จักประเทศไทยทุกคน I'm I'm from พัทยาพัทยา Bangkok you know you know พัทยา Do you know พัทยา Do you know พัทยา ซี เอ คืออะไรอ่ะ Cannot อ่าโอเคโอเค เขาไม่รู้จักพัทยาครับ เขาไม่รู้จักพัทยาครับ ทุกคนว่าน่าสงสารจังฮะ ช่วยไม่ได้อันนี้ไม่สามารถช่วยได้ drop โหลด ammo กัน remove ammo ทับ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 โอ้โหกระสุนอ่าไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาแม็กไปเยอะก็ได้ไหมอะ
Let's go by the lake.
Yep โอเค let's go อ่ะก็พูดได้นี่ ก็พูดได้นี่ทำไมไม่พูด ฮะ Why you don't พูด with me? Why you don't พูด with me ปะล่ะ I use oh I I can speak Chinese คือมึงจะพูดกันแต่จีนเลยใช่ไหม โววายหน่อยได้ไหมเพื่อน นะ ให้ผมได้พูดภาษาอังกฤษให้มันแบบได้ใช้พูดบ้าง Good <laughs> ประชดใช่ไหมเพื่อนกูดเนี่ย เพื่อนเราไปไวจังอะทำไมรีบกลับบ้านจังอะ คือฟาร์มเต็มแล้วเหรอหรือไง Sorry can you Chinese am ฮะ No I'm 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 not Chinese I can't speak Chinese I can speak English only มึงงงอะไรปะเนี่ย
What you waiting for?
Yeah yeah I coming sorry เพื่อนบอกมึงมึงรออะไรเนี่ยมึงจะมึงจะออกไหม <laughs> Sorry I I I wait I wait I wait him E มึง E นี่คืออะไรวะ E นี่แปลว่าอะไรวะทุกคน อีเลวเหรออะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ใช่ใช่ We want to go we want to escape from here let's go bro เพื่อนออกไปแล้ว I don't understand กูอยู่ที่ไหนเนี่ยกูอยู่ที่ไหนเนี่ยเหนื่อยใจจริงนี่มันเกมคนจีนมันบอก I don't understand I think I think you you understand me มันเข้าใจผมเว้ยแต่มันแบบมันเหมือนกวนตีนอะมันเข้าใจผมเว้ยมันไม่เข้าใจมันจะพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ยังไงโน้ตบุ๊กไปทำอะไรได้ไม่รู้เก็บไว้ก่อนของ I think I think you know I think you understand me you understand English but you not but you not
Nobody cares, just play.
Okay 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 just play just play okay okay bro I will go with you เพื่อนบอกมึงไม่ต้องแคร์เล่นก็พอแล้ว เออต้องคุยแล้วแม่งบอกคุยแล้วมันคงแบบมึงจะคุยอะไรกันมากมายวะ sniper วะโมซินนาก้านะนี่คนวะ ชอบว่ะบอกไม่ต้องคุยเยอะแล้วมึงเล่นเถอะ <laughs> ได้เลย โอเค จุดออกอยู่ข้างหน้าครับเพื่อนชิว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  อ้าวอ้าวเลยอีก เพื่อนจะพูดอะไร อุ้ย หายตัว ค่อยๆหายเด้อ <laughs> วิธีการหายตัวครับ ค่อยๆหายทีละอย่าง เอ้าเพื่อนตายหนึ่งเอ้า เพื่อนตายได้ไงอ่ะ เดี๋ยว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 เอ้า คือหลุดคือมีคนหลุดใช่ไหมอย่างนี้คือแกมาก็ไปเลยนะฮะรวดเร็วทันใจสะดุดยอดหญ้าให้ฮะเมื่อกี้เพื่อนเราเกิดมาปุ๊บเพื่อนเราตายแล้ว สะดุดนะหายใจผิดจังหวะ <gasps> ตายเลยวันอากาศชิวๆแบบนี้เราควรจะเจาะนมแล้วก็ดูด โอ้ยฉันเก็บเสียงด้วยเหรอ อ้าวอ้าวค้างเกมค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้อยู่ในเกมกระตุกเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจ บ้าเอ้ยอยู่ดีเกมกระตุก โอ้ข้างหลังยิงมาว่าแล้ว แม่งเอ้ยผมได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้อ่า shit แม่งดักอยู่ข้างบนแน่เชื่อผม ดูจากเสียงละผมไม่ขึ้นตรงนี้ละ โอเค สวย เพราะว่าถ้าเมื่อกี้ผมไปทางนู้นน่าจะโดนยิงตายฮะ อยู่ข้างบนแหละตอนที่ผมได้ยินเสียงนะ magazine นะเฮ้ย โว้วอะไรวะเนี่ยเชือกเหรอ มีตูมาฮะตัวหนึ่ง You got it?
Down.
Nice. If if you want if you if you want lose I I I cover you. If you want loot him, I cover you.
Uh, loot, loot, loot. Don't worry.
You okay, thank you. เพื่อนบอกว่า loot ไปเลยไม่ต้องห่วงผมเพื่อนเราของของจริงอยู่นะ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ ฮะ เอ้ยเพื่อนเราของดีว่ะ เกาะไม่แตกด้วยเอาเกาะมาแล้วกัน ผมว่า ผมว่าคาผมมีเยอะแล้วว่ะผมว่าผมเอา เอ เค เอ้ยมันเล่นเก็บเสียงด้วยเหรอ ของดีว่ะคนนี้เขาของดีอยู่นะ พอเพื่อนเราก็เก็บคิวเยอะอยู่นะ โอ้แม่งหกสิบเลยเหรอเพื่อนตัวนี้ ไม่จำเป็นนะผมว่าหมวกซื้อเอาก็ได้ โมซินมีเยอะแล้วไงก็เลยแบบไม่รู้จะเก็บไปทำไม เพื่อนเราเก็บหมดแล้วเมื่อกี้เพื่อนยิงไม่หยุดเลยฮะเราไม่ต้องยิงเลยนะฮะเราเป็นหน้าที่แบบคนเก็บของพอ เนี่ยเพื่อนเราที่เข้ามาตายเนี่ย โอเค I I will cover you โอ้โหเพื่อนเราเอากระเป๋ามาอย่างใหญ่เอานะศพ <laughs> ศพเพื่อนเราที่วิ่งมาคนเดียวแล้วตายฮะ มาออกไปด้วยกันเพื่อน Let's go together เพื่อนเรามากระเป๋าอย่างใหญ่อะคือแบบเล่นเป็นเล่นเป็นนะ มีฝรั่งเล่นเป็นนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะเราก็ชิวๆไป ไม่มีวิ่งมั่วนะฮะคนนี้ อ๋อบอกไม่มีฮะไม่มีผมไม่มีเงินเลยไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาทเลยครับ I don't have money นะ เพื่อนน่าจะออกขวาใช่ไหม ออกซ้ายสุดนะฮะไปฮะ Let's go together เพื่อนเราได้ เอ็ม สี่ ด้วยหรอ อยากได้เลยยิงหัวไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อย่าเป็นคนอย่างนั้นนะอย่าเป็น อย่าเป็น เรามีระเบิดเหรอทุกคนตอนที่เพื่อนจะออกเราปาใส่เพื่อนตายนะเฮ้ยอย่าเลยไม่ได้เพื่อนอย่าทำอย่างนี้บอกตัวเองนี่แหละเฮ้ย ผมมองให้ผมมองให้เพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย เราเจอเพื่อนร่วมทีมที่ดีแล้วควรจะดีไปกับเพื่อนครับอย่าเป็นคนเลวกับเพื่อน เราได้ เอ เค มาแล้วเพื่อนเราให้เลยอ่ะเออบอกเอาไปเลยเพื่อนนะ นะคนดีขนาดนี้จะทำเขาลงได้ยังไงใช่ไหม เออแล้วก็ถือระเบิดมาไม่ไม่ไม่ <laughs> เพื่อนเรามีแบบขยับ movement movement ขยับ movement ขยับ movement ขยับโชะจ้าโชะจ้าเพื่อนหายไปแล้วเรียบร้อยฮะเคลียร์ฮะนี่ได้เงินมาแปดหมื่นหกเลเวลแปดเฮ้ย unlock map ใหม่แล้วว่ะคือแขนนี่แบบชุดเกราะนี่คืออย่างหนาจริงสองคนนี้คือไปเลยฮะมันถึงก็ไปเลยนะ